การบริหารจัดการสถานศึกษา และการจัดการเรียนการสอนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านโนนสวรรค์ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านโนนสวรรค์ สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองเก่าพัฒนา ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 10 ตำบลเมืองเก่าพัฒนา อำเภอเวียงเก่า จังหวัดขอนแก่น เปิดสอนในระดับชั้นเตรียมอนุบาล อายุ 2-5 ปี สำหรับปีการศึกษา 2566 นี้ มีเด็กเข้ามารับบริการจำนวน 21 คน และครูที่ทำหน้าที่ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจำนวน 2 คน 1. นางวงเดือนคำขวาง 2. นางวิไลวรรณสุตตาสอน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านโนนสวรรค์ จัดประสบการณ์การเรียนรู้ให้กับเด็ก โดยยึดหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช 2560 เป็นหลักสูตรแกนกลาง และมีหลักสูตรสถานศึกษาของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านโนนสวรรค์ ฉบับปรับปรุงปีพุทธศักราช 2566 เพื่อให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษาและท้องถิ่น หลักสูตรการศึกษาปฐมวัย มุ่งเน้นพัฒนาเด็กทุกคนให้ได้รับการพัฒนาทั้งด้านร่างกาย ด้านอารมณ์จิตใจ ด้านสังคม และด้านสติปัญญา อย่างมีคุณภาพและต่อเนื่อง ได้รับการจัดประสบการณ์การเรียนรู้อย่างมีความสุขและเหมาะสมตามวัย มีทักษะชีวิต เป็นคนดี มีวินัย และมีจิตสำนึกในความเป็นไทย โดยความร่วมมือระหว่างสถานศึกษา พ่อแม่ ครอบครัว ชุมชน และทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเด็ก การจัดเวลาเรียนของหลักสูตรการศึกษาศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านโนนสวรรค์ กำหนดกรอบโครงสร้างเวลาในการจัดประสบการณ์ให้กับเด็ก 2-5 ปี ที่เริ่มเข้าสถานศึกษา เวลาเรียนสำหรับเด็กปฐมวัยไม่น้อยกว่า 244 วันต่อปีการศึกษา ระดับการศึกษาปฐมวัยจะมีแผนการจัดประสบการณ์ที่เป็นตัวกำหนดในการจัดการเรียนการสอน ซึ่งในแต่ละปีการศึกษาโครงสร้างหลักสูตรได้กำหนดให้มีแผนการจัดประสบการณ์ตลอดทั้งปีการศึกษาทั้งหมด 40 หน่วย และสาระสำคัญที่เด็กควรได้รับการเรียนรู้มี 4 สาระ คือ 1. เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็ก 2. เรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็ก 3. ธรรมชาติรอบตัว 4. เรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งต่างๆ รอบตัวเด็ก และสาระการเรียนรู้วันสำคัญ ในแต่ละวันที่เด็กเข้ามาในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เด็กจะได้รับการพัฒนาทั้ง 4 ด้าน จากการจัดกิจกรรมประจำวัน และสามารถปฏิบัติกิจวัตรประจำวันได้ด้วยตนเอง ได้รับการฝึกฝนจากการปฏิบัติจริง ภายใต้การควบคุมดูแลของครู และได้เรียนรู้จากกิจกรรมหลักที่กำหนดในหลักสูตร ตามตารางกิจกรรมประจำวันคือ 1. กิจกรรมหน้าเสาธง สวดมนต์ไหว้พระ เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อปลูกฝังจิตสำนึกในความเป็นไทย ปฏิบัติตนตามหลักพุทธศาสนา 2. กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ การเคลื่อนไหวและจังหวะ เป็นกิจกรรมที่จัดให้เด็กได้เคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกายอย่างอิสระ และตามจังหวะ ซึ่งจังหวะและดนตรีที่ใช้ประกอบการเคลื่อนไหวเพื่อส่งเสริมให้เด็กได้ใช้ส่วนต่างๆของร่างกาย เคลื่อนไหวตามจินตนาการและความคิด โดยมีความประสานสัมพันธ์กัน ตัวอย่างกิจกรรม เช่น ทำท่าทางประกอบเพลง เคลื่อนไหวร่างกายตามจังหวะดนตรีและเสียงเพลง 3. กิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมในวงกลม เป็นกิจกรรมที่มุ่งเน้นให้เด็กได้พัฒนาทักษะการเรียนรู้ ฝึกการทำงานและอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่ม ทั้งกลุ่มย่อยและกลุ่มใหญ่ และมุ่งฝึกให้เด็กได้มีโอกาสฟัง พูด สังเกต ฝึกปฏิบัติ เพื่อให้เกิดความคิดรวบยอดในเรื่องที่เรียน โดยจัดกิจกรรมด้วยวิธีต่างๆ เช่น สนทนา เล่านิทาน เล่นบทบาทสมมุติ การสาธิต การศึกษานอกสถานที่ 4. กิจกรรมสร้างสรรค์ เป็นกิจกรรมที่ช่วยเด็กให้แสดงออกทางอารมณ์ ความรู้สึก ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ และจินตนาการ โดยใช้ศิลปะ เพื่อเด็กจะได้เตรียมความพร้อมของกล้ามเนื้อมือ มีสุนทรียภาพทางด้านศิลปะ ฝึกการทำงานร่วมกับผู้อื่น เกิดจินตนาการสร้างสรรค์ผลงานได้อย่างหลากหลาย ตัวอย่างกิจกรรมเช่น ปั้นดินน้ำมัน วาดภาพและระบายสีร้อยลูกปัด 5. กิจกรรมเสรี เล่นตามมุมประสบการณ์ เป็นกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้เด็กได้เล่นอิสระตามมุมเรียนรู้ต่างๆ รู้จักใช้ความคิดและจินตนาการที่อิสระ ได้เรียนรู้ในการเล่นร่วมกับคนอื่น การคิดแก้ปัญหาในการทำงานร่วมกันเป็นกลุ่ม เด็กรู้จักเล่นและมีความรับผิดชอบ และเก็บของทุกครั้งหลังจากเล่นเสร็จ 6. กิจกรรมกลางแจ้ง เป็นกิจกรรมที่ให้เด็กได้ออกกำลังกายและเคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกายอย่างอิสระ เพื่อประสานความสัมพันธ์ของอวัยวะต่างๆ และผ่อนคลายความเครียด เด็กเกิดความสนุกสนาน ปฏิบัติตามกติกาการเล่นได้อย่างถูกต้อง ตัวอย่างกิจกรรม เช่น เล่นเครื่องเล่นกลางแจ้ง เก้าอี้ดนตรี เล่นต่อรถไฟ 7. กิจกรรมเกมการศึกษา เป็นเกมการเล่นที่ช่วยพัฒนาสติปัญญา มีกฎเกณฑ์กติกาง่ายๆ ที่เด็กสามารถเล่นคนเดียว หรือเล่นเป็นกลุ่มได้ ช่วยให้เด็กรู้จักสังเกต คิดหาเหตุผล และเกิดความคิดรวบยอดเกี่ยวกับสี รูปร่าง จำนวน ประเภท และความสัมพันธ์เกี่ยวกับพื้นที่ ระยะ ตัวอย่างกิจกรรม เช่น ต่อบล็อกไม้ ต่อจิ๊กซอว์ เรียนรู้รูปทรงเรขาคณิต เรียนรู้ผักผลไม้ อีกทั้งศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านโนนสวรรค์ยังได้มีการดำเนินงานตามแนวทางการบูรณาการกิจกรรม หนูน้อยปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ตามแนวทางการจัดกิจกรรมเตรียมประสบการณ์บูรณาการเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียง ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยของสถานศึกษา สังกัดองค์กรปกครองท้องถิ่น ภายใต้โครงการเสริมสร้างทักษะการเรียนรู้ รักธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม วัฒนธรรม และความเป็นไทย เกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง คือ กิจกรรมหนูน้อยปลูกผักสวนครัวและขยะเปียก ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านโนนสวรรค์ได้มีโครงการส่งเสริมสุขภาพเด็กปฐมวัย Smart Kid Area 7 เป็นโครงการที่ทางโรงพยาบาลเวียงเก่า ร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเมืองเก่าพัฒนา จัดขึ้นเพื่อให้ความรู้กับผู้ปกครอง ในการส่งเสริมพัฒนาเด็กโดยบูรณาการผ่านกิจกรรม กอด เล่า เล่น เต้น วาด สร้างสมาธิ ซึ่งได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองเป็นอย่างดี และผู้ปกครองนำความรู้จากการทำกิจกรรม ไปปรับใช้กับลูกที่บ้าน เพื่อส่งเสริมพัฒนาการที่ดีของลูก สำหรับเรื่องโภชนาการศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านโนนสวรรค์ ได้จัดอาหารให้เด็กได้รับประทานอย่างมีคุณภาพและมีประโยชน์ทุกวัน มีเมนูประจำวันที่คัดสรรอาหารที่มีคุณภาพ และมีสารอาหารครบทั้ง 5 หมู่ ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายของเด็ก
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กยังได้ฝึกให้เด็กได้ปฏิบัติกิจวัตรประจำวัน เพื่อส่งเสริมสุขนิสัยที่ดี และฝึกให้เด็กมีความรับผิดชอบต่อตนเอง เช่น เก็บรองเท้า เก็บกระเป๋า ล้างมือก่อนรับประทานอาหาร แปรงฟันหลังจากรับประทานอาหาร นอนพักกลางวัน เก็บที่นอน ล้างหน้า ทาแป้ง เตรียมตัวรอผู้ปกครองมารับ
ทั้งนี้ทางศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านโนนสวรรค์ ในนามของครูผู้ปฏิบัติหน้าที่ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่าน คณะกรรมการศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก คณะผู้บริหาร และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการพัฒนาเด็ก ขอบคุณค่ะ